สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคน สมองสบอนมื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวแมนอีกแล้วพี่น้อง
บ่าวดุยกำลังโซฟีตีน ตำบักหุ่งเปิดมาให้กิน
<laughs> บ่าวดุยตำบักหุ่งให้หัวหน้ากินพี่น้อง เคยตำอยู่บ่อีหลี
บ่
บ่เคยหน่อย
บ่เคยตำจักเทื่อ
โอ้ย
เห็นอีก
บ่คือหลาย
กระดาษทอง
บ่ได้คือ
วางมีดลอง
บ่เคยก็เรียนเอา
นะ
ใส่หยังแหน่ล่ะสิบอกนี่
นะหนังยังอ้วนหนักเลย
บ่
อืม
บักพริกนะ
คนเอาทหารล่างมาเลย
ใส่หยังแหน่ล่ะ
ตกหอมถึงมือเลย
ใส่หมักพริก
กระเทียม
กระเทียมน้ำตาลปี๊บ
ปลาแดกบักนาว
ตำแล้วก็มาป้อนพร้อมเด้อ
บ่ได้มีอีเจ้เอ้ย
<laughs>
บ่กินเองนะต้องป้อน
ใส่หลายแล้วได้ ตองเอาประมาณสอง สองบ่วงก็ได้
ถือกันนี่
เอาเลยพอแล้ว
อันนี้ก็ประมาณบ่วงหนึ่ง
ลบมือ
ตองเอา
แต่นั่นคือจะถือ
บ่าวดุยโชว์สีมือ
ถือเสือดำคือถือปอก
การ ตำบักหุ่งพี่น้อง
เรื่องมันมีแต่กูเลย ตามมันออกไป
บรรยากาศรอบๆ
อยากก็มาหาเอา
ได้มังนาวหมายังวะ
ทานเราตำหมักมะนาวมะกอก
เอามังนาวมากรอก
อืม
เอาทั้งสองลูก
เอามังนาวมากรอก
<laughs>
สองลูกบาท
เออเอาทั้งสองหน่วย
สองหน่วย
เออเอาทั้งสองหมา
เอา เอาสองอย่าง
เออทั้งสองอย่างเนาะ
อืม
ว่ามันมี
โอ้ย
แต่ว่า
มึงคือบอกบอกว่าทั้งสองไข่ใช่มันแล้ว
เนาะ เส
อืม
เบิ่งในอันมาแล้วก็ไปตะโก
เตะ
ครั้งแรกในชีวิตนี่นะ
โอ้ยบีบลง เอาน้ำตาล
มีอะไร
น้ำตาลใส่หลายอยู่
เจ็ดซีฟู้ด
ใส่หลายแล้ว
มีแนวเห็ดซี
ใส่บ่วงนี่
แต่เราล่าง
ถิ่มลงหันก็ได้กะเอานะ ปาดเพียงใหญ่ๆแหน่
เอาใส่ลายกัน
ตีเลย
ประมาณ อิงตาม
อ่อนนะ
อิงตามจำนวนสี่
หอมสวรรค์ก็เป็นกอกอะไรสุด
หมา หุ่ง
เอาลูกหนึ่ง
อืม ใส่ประมาณสามเพียงแล้วเอาอีกเพียงหนึ่ง
น้ำห่อซ้ำเลย
เออ พอ
มากรอก
มาเกาะประมาณสองหมา
แซ่บหรือบ่ด้วย
<laughs>
บ่ด้วยเป็นแซ่บเลย
ครั้งแรกในชีวิตได้มั้ง หมัวเลย
เออ
ครั้งแรกครั้งแรกกับธรรมดาเนาะ
นางน้อย
ครั้งแรกมันก็สีคัดๆเนี่ยนะต่อไปจะเป็นงานมันจะ
ข้าวแสบแสบ
ว่องไว
<laughs> ไปดู โอ้ยบ่ได้ใส่พริกบ่คือใส่พริกจักหมาก
น้ำพริกสองหมาก
สองหมาก พอแล้วสมนะ นี่เติมน้ำตาลแล้วก็ผงนัว เอามาหุงลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นก่อน
เออ แห้งโลด
ที่ได้หน้าค่ะว่าบ่มีนะเฮ็ด
แม่แม่เขาไปสอนเขาเสียแม่
แห่นซะก่อนนี่
อืมไปข้างหลังอมไว้ อมไว้ข้าปากมาไปเถอะโทษ
เป็นอย่าน้ำลายหู โอ้ย ได้ค่ะว่ามันบ่มีนะเฮ็ดกินเลย
มันเป็นอะไร รสชาติ
เอาเอากินก่อนนะ
รสชาติเป็นอะไร
มันอยากหวานหวาน
มันหวานกับน้ำตาลลง
หืม
เออ บักนาวบักนาว บักนาวบีบลง
หวานหวานปฏิให้ใส่น้ำตาล
<laughs> เอาพี่ บักนาว
นาวอีกสักหน่อย
เรียกเขา
อืม
เออ
ก็บีบมันก็ปาดนึกว่าในมันลงอะปะโถ
ผัก
ใช้ได้แล้วก็สบายแล้วเนาะ
ไป
สวดสวดเบิ้ลนะเจ๊
มันคือมาซีมกับสากก่อน
ซิม
มาดู เป็นแซ่บเลยนะบอล
<laughs> เป็นอะไร
นี่คือเจียว
ก็เอามาคุงลงก่อนตีบู
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
เออเพิ่นท้องบ่ พอแล้วมัน
นี่คือเจียวนี่
เลยเนาะ ตะกี้ก็หุ่นดีดี
ปลาแดก ใส่ผงนัวกับเติมปลาแดกพอดีเลย
บ่เฮาแน่เมืองลายไปเฮากับบริพูดบริยังเลย
ประมาณกำหนึ่ง
มันคนละใส่นะเว้ย
เออนั่นแล้ว
โทษโทษโทษ
เออ
เบิ่งสีนี่ก็ว่า
เฮ้ ย
เฮ้ยเฮาแค่สี่เดือนยังสั่นนี่
เอาบ่วงมือหนึ่งครับตัว
ไปใส่ให้มือหนึ่ง
ข้างล่างให้แค่นี้
เดือนนี้
ตำนี่ตี
แม่เฮ้ย
มันมันกับกระลนใช่ไหม
เห็นอยู่ในใจ
มาแถวนั้นน่ะ
ตามพร้อมขลมเพาะมันเด้เฮ็ดบ่เป็นซะบ่เออ
มันคือเหละเลย
เอ้าใส่มะกอกออกเนาะมันก็เละแล้ว
มาดูจนต้องเป็นเป็นตาแซ่บอะไรเนาะ
เหละเลยวะมะกอก
กอก
ใส่มะกอก
เป็นตาแซ่บวันนี้นะ
<laughs>
จะกินได้หรือบ่
ไปลาว
เนี่ยตามเสียซื่อๆได้
ไปซิมึงติ เออนั่นแหละ รสชาติเป็นจั่งใด
ไม่ใช่น้องไก่นะ
บ่เผ็ดเลย
เออ บ่เผ็ดแล้วใส่พริกสองหมากเลย
อีรอบนะก็ลงเสียงบอก
ฮะ
ซีมอีกรอบมันบ่จัก
บ่ได้สูบแล้วมันนะ
เป็นอะไร มันบ่เผ็ดก็สิชอบแต่มันนัวก็พอ
กินแล้วกินข้าวแล้ว หมดแล้ว
เป็นอะไรเลย เอามานี่ซิมนี่
มันยังสารอะไรเงี้ย
เพลงมันไปแล้ว
แล้วมันขาดยัง
โอ้ยแล้วเราต้องมาหุ่นมาอย่างเด้
มึงบ่ได้กันที่ได้ผู้บ้านี่ก็ยากไม่ได้
น้ำตาล
จะได้คิดจะได้
น้ำตาล น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
ซีมกับซีมเบิดโคก
เอ้ยมึงต้องบอกนะนี่ มึงไม่ได้สิได้กินเจ้า
น้อยโพด
โอ
เพิ่งมาได้สิได้กินเจ้าปากสิเดๆไปใส่เบาดู
้
แต่มึงเป็นเจ้านะ
เออพอดีละตักแล้ว
วันนี้วันนี้
ต่างแต่มันบ่เผ็ดมันสั่งพริกซองหมาก ตักใส่จานเลย ไผเลย <laughs> กระถิ่มมันพริกลง เออพอแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
อะไรไอ้สี่นะ
บ่าวดุยซีมือบ่าวดุย
โอ้โหว่าสิกินได้หรือบ่
แซ่บแล้วนะขอซีมึงแล้ว
เจ้าเก็บไว้ในเฮือนเลย
เอาไปเสิร์ฟ
อ่าสีซ้ายจะรุดขนาดนี้
ตามก็เป็นตะแซ่บเนาะ
ใส่มะกอกเด้
มันมันจะแดด
เอาปะ เอาตังค์มันเอาอะไรกัน
ทุบไปบอก ทุบไปหน่อยมันเผ็ดครับ
เอามาป้อนกันแม่ผู้บ่าว
เห็นไหม
หนังก็เถอะ
เออนี่เอาตังค์มันนั่งนี่นี่
อ้าปากล่อเลยนี่
ไปได้
บ่แซ่บก็บอกว่าแซ่บเด้อ
แม่
มากินซีมือเบาดุยครั้งแรกเลย
อืม
พอดูใส่พริกบหลาย
มาเยอะพี่น้องอืม
แม่
แซ่บแล้ว
น่าน
แซ่บอยู่บ่
ลองลองซิมมึงดูอีเอื้อยบ้าวดูอย่างแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
บ่แซ่บก็บอกว่าแซ่บเด้อ
โอ้ยบาดุยบาดุยมันก็ต้องแซ่บอยู่แล้ว
เบาดูอีกนี่เลยสิเบิ่ง
อืม
บาดุยมันก็ต้องแซ่บเป็นธรรมดา ไปตามบะกุ้งในจิ้มก่อน
เป็นตาแซ่บเลยนะบ่าวดู
อืม
มาแล้วคือบ่แซ่บพวกเขาเจ้าหั่น เป็นตะแซ่บเบาดุยเป็น เออเฮียค่ะ
ห้าไก่
อ้าวตำมาหุ่งเป็นตาแซ่บนะ
แซ่บพี่น้องพี่น้องบาดุย ได้ทั้งบะตามแล้วก็แซ่บทั้งตับกหุ่ง
นี่
เอ้ย ก็มึงอยากจะกินได้อันนี้เซียวข้าวเอง
ใจเมียเขาเจ้ามันกินกับมึงแนมนะแนมรังก่อนเด้อ
อีหยังตัวเดียวดีแต่ดีประเทศ
บักโดบักโด
พยายาม ซีมันไม่ดูเจ้าของซีมือเจ้าของนะ
น่าน่าน่าครบ อ่ะเออนี่ตูดนำ
โอ้ยอีแล้ว
อืม
โอ้ยตายแล้วเด้อบัดนี้เด้อเวลาทางเลยสิว่าอยู่บ่เด้อแมลงนี่เนาะเออ
เอาอยู่เด้ออยู่เด้อ พี่ลอยไปปะลูกก็จะจะนั่งก็จะกินข้าวบ่อิ่ม
พี่นางมากินน้ำแม่ชาเขียวน้ำเฮา
สวัสดี
มาซี่มึงดูฮะ
เจ้าคืออยากชาเขียวกินมา
โอ้เป็นสิเจ้ากิน
เอ้าตอนหลังว่าสบายดี
พอเรากับมันกินข้าวเที่ยงกินก่อน
กินเถอะเฮากินกับ
มากินจ้าคำนะกินเป็นตำหุ่งกับตีนไก่ข้าไก่แล้วแหละ กินมื้อเช้ากับบักบอยให้เด็กเอาแม่
มือ โอ้ย
กับนายขีดบักร่อนน่ะกินแล้วก็แหลกกินเอาไปอีก
บ่รู้คือบ่ซีมสีมือเจ้าของแหน่เป็นอะไร
ซีม ซีมแล้วตอนต
ตาเธอเห็นหุ่นอยู่
ผมเล่นแม่ของได้อันนั้นเงียบดาวจับบังลังลายฮิเด็กใส่โต๊ะน่ะอ้าวโอ้ยหัวกูได้
เธอน่ะ
อืมมันก็เอื้ออะว่ะ
โอ้ยกระเป็นมันน่ะสู้
แล้วจะหันหลังมา
ป้อน
อ่ะ
เอ้า
ตาปากไล่บ้าป้อนป้อนป้อน
ไปในโดยเอาคำใหญ่ๆเลิศ
ตามให้กินแล้วก็ต้องป้อนน้ำ
ตอนนั้นเมียเขาสิตบกู มันมีแห้งสู่แล้วกูไปป้อนลายมือแล้ว
ก็ใจป้อนกับแนมซ้ายแนมขวาก่อนแล้วนอนยันมาน้ำพวก
ตำหง
มาวันนี้ก็จะขอจบคลิปตัวนี้แหล้วพี่น้องฝากกดไลค์
จบ
ติดตามส่องบ่าวแม่ในเด้อพี่น้อ
ำตามส่งมาเลยเด้อพี่
ง
เขาแก่เครียด
น้อง